เวลานับต่อจากนี้ เวลาที่เราไม่ได้อยู่ร่วมกัน เวลาที่เราต้องห่างกัน เวลาของใครที่เขาได้อยู่ข้างเธอ เวลาที่เธอไม่มีฉัน เวลาที่เราไม่เป็นของกัน เธอนั้นเป็นของใคร เขาจะรักเธอสักแค่ไหน เขาจะดูแลเธอที่เคยรักเธอดีไหม เขาคงเป็นของคนอื่น เขาคงเวลาของคนที่เธอได้อยู่ข้างกัน ที่เคยได้รู้สึกดีๆข้างกัน เวลามันมีแค่นี้ แค่เคยเสียใจ แค่ความรู้สึกมีแค่เสียงของเธอ ตอนรู้สึกว่าเธอยังพอที่จะเป็นห่วงฉัน ยังพอที่จะห่วงฉัน แต่มันคงเป็นวันที่ฉันนั้นมันไม่ดี ฉันนั้นไม่ดีเท่าที่เธออยากจะมีฉันใช่ไหม เวลาที่เราควรเสียเธอให้กับคนที่เขานั้นมีทุกอย่างปกติ ให้เธอนับต่อจากนี้ เขาคงดูแลคนที่เรารัก เขาคงเป็นห่วงเธอแค่นี้ ขอบคุณที่เธอเคยรัก ขอบคุณที่เธอรู้สึกว่าเราก็เป็นคนที่สำคัญ